สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Khaotung Natang นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Online X Next Generation ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เดือนที่แล้ว Kingdom Pass ทั้งหมดผมเก็บได้จนถึงเวล แปดสิบ โดยที่ไม่ได้เติมซื้อเลเวลเลยสักบาทเดียวนะครับ ขี่ม้าเลยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ วันนี้แน่นอนครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า Kingdom Pass เดือนนี้นะครับ ประจำเดือนกันยาเนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แจกอะไรกันบ้าง costume เป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้ไปกันเลย อ่ะเรามากดเข้าไปดูใน Kingdom Pass กันเลยนะครับ อ่าจริงๆผมเข้ามาดูแล้วรอบนึงนะครับ กดรับไปแล้วรอบนึงกดซื้อแล้วด้วยนะครับ costume วันนี้นะครับเซตที่เขาแจกนะครับ ก็คือเซตชุดนักเรียนญี่ปุ่น ก็จะเห็นได้ว่ามีกางเกงขายาวนะครับ แล้วก็สูทอยู่ข้างนอกด้วยนะครับ เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะครับ พร้อมกับจักรยานนะครับของนักเรียนนะครับ อยู่หน้าตะกร้าจักรยานด้วยนะครับ ขนมปังสไลด์ที่ปากด้วยเห็นไหมฮะนะครับ ก็เหมือนเป็น breakfast นะครับสำหรับนักเรียนนะครับตอนเช้านะฮะ ตัวบัตร Kingdom Pass นะครับ ผมก็ขอไม่พูดแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับของเดือนที่แล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ผมอธิบายละเอียดเลยนะครับ ว่าตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเรามาดูที่ตู้เสื้อผ้ากันบ้างนะครับอ่ะผมขอเอาหมวกออกก่อนเนาะพอดีผมไม่ค่อยชอบอ่ะชิ้นแรกนะครับก็คือตัวขนมปังสไลด์ที่อยู่ที่ปากนะครับ ก็เป็นเหมือน breakfast ของนักเรียนนะครับอ่าแล้วก็ชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นเสื้อนะครับ ในเดือนนี้นะครับเขาแจก costume แค่ สอง ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่เหมือนเดือนที่แล้วที่แจกทั้งเสื้อหมวกแล้วก็หลังนะครับ เดือนนี้ก็จะไม่มีหลังเนาะนะครับ ก็จะมีแค่เสื้อแล้วก็ปากนะครับ แค่ สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับ จากอุปกรณ์นะครับดู status เนี่ยไม่มีเลยนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ costume แน่นอนนะครับ ไม่ได้บวกอะไรนะครับ เสื้อก็เช่นกันเนาะต่อไปเป็นดูไปดูสัตว์ขี่ครับ ตัวสัตว์ขี่นะครับก็เป็นตัวเจ้าจักรยานนะครับ จักรยานตัวนี้อ่าอยู่ไหนวะอ่าตัวนี้นะครับ ตัว Caramel Cruiser นะครับ ก็เจ้าจักรยานนะครับ จักรยานนักเรียนญี่ปุ่นนะครับ ทั่วๆไปเลย basic basic เลยนะครับ แต่ว่ามีความน่ารักกุ๊กกิ๊กในในสไตล์นักเรียนญี่ปุ่นเนาะ ก็ประมาณนี้นักเรียนญี่ปุ่นนักเรียนเกาหลีประมาณนั้นเนาะอ่ามาดูที่คุณสมบัตินะครับ ตัว speed นะครับสี่นะครับจำนวนคนขี่หนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับโอเค ก็จะไม่เหมือนกับตัว Kingdom Pass เดือนแรกที่ Speed หก เนาะ เจ้าจากเจ้ามอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ยังไวที่สุดอยู่นะครับ อ่ะเรากลับมาดูกันในส่วนของ Kingdom Pass นะครับ นะครับ ก็อธิบายนิดหน่อยแล้วกันนะครับ สรุปก็คือตัว Pass นะครับ Kingdom ด้านบนนะครับ เก็บได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อบัตรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ Glory Pass ด้านล่างนะครับ ชิ้นล่างเนี่ย ต้องซื้อบัตรนะครับ อย่างน้อยก็ หนึ่ง บัตรนะครับ ใน สามใบนั้นนะครับ ก็ลองเช็คข้อมูลดูนะครับว่าเราเหมาะสมกับบัตรแบบไหนนะครับ แต่ว่านะครับถ้าปัจจุบันนี้นะครับราคาตัวเพชรเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับในช่วงต้นเดือนนะเราสามารถเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ เอา เพชรชมพูไปซื้อเพชรเนี่ยเรายังไม่ต้องซื้อนะครับในตอนนี้ ครึ่งเดือนค่อยซื้อก็ยังได้นะครับ ตัว Glory Pass ด้านล่างก็ค่อยเก็บที่หลังนะครับ มันสามารถซื้อบัตรมาปุ๊บก็สามารถเก็บย้อนหลังทั้งหมดได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อในตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ เราไปดูของดีกว่านะครับ ว่ามันจะได้ในในตอนไหนนะครับ ขนมปังเนี่ยนะครับ ก็เปรียบกับตัว costume เดือนที่แล้วก็น่าจะได้ในเวล สี่สิบ อ่ะใช่นะครับนะครับเวล สี่สิบ เนาะ costume ชิ้นแรกที่จะให้มานะครับ อ่ะโทษทีนะครับ ชิ้นแรกคือเสื้อนะครับเวลหนึ่งนะ ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ตัวขนมปังนะครับ เวล เจ็ดสิบ เนี่ย จริงๆก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นธงข้างหลังนะครับ เราไปดูกันว่าเขาให้อะไร อ่า ให้เป็น Alloy Pickaxe นะครับ อ่า จอบขุดเร็วนะครับ ที่ที่ขุดขุดตัวทองนะครับ ก็ให้มาแทนนะครับ แทน costume อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เวล แปดสิบ แน่นอนก็จะเป็นตัวเจ้า Caramel Cruiser หรือว่าสัตว์ขี่ตัวใหม่นะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ตัว quest แล้วกันนะครับ ตัว quest ก็เหมือนเดิมนะครับ รายวันสัปดาห์ season ท้าด่วนนะครับ เหมือนเดิมเลย สี่ ชุดนะครับ แล้วก็รายวันก็สามารถ refresh ได้ สอง ครั้งนะครับ รวมทั้งหมดมี สาม หน้านะครับ ก็อย่าลืม refresh กันนะครับ โอเค ต่อสัปดาห์ก็เหมือนเดิมเนาะ ตัวท้าด่วนไอตัว season นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัว season ทำให้ครบเนี่ย มันจะได้ตัว basic basic ตัวนี้นะครับ ได้คอสได้ได้หมวกนะครับ มาเปิดตัว blueprint หมวกนะก็อย่าลืมทำนะฮะ ส่วนตัวท้าดวลนะครับ ก็โอ้ผมเจอค่อนข้างยากเลยนะครับแปดเลเวลนะครับ ก็ยิ่งไปสูงๆก็ยิ่งยากนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเราทำครบหรือว่าไม่ทำสักอันจะเป็นอะไรไหมนะครับ ในเดือนนี้ เราสามารถซื้อแพ็คหนึ่งถึงแปดสิบเนี่ย แล้วทำทุกวันได้ครบหรือเปล่า ถ้าเราขาด quest ใด quest หนึ่งไปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมีตารางให้ดูนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะนะครับ มาอยู่ในส่วนของการคำนวณนะครับคำนวณ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ในแต่ในแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับ ว่าวันนี้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย เราจะทำ quest แล้วได้ อี เอ็กซ์ พี Kingdom Pass ประมาณเท่าไหร่นะครับ ในทุกๆวันนะครับ อ่ะ ตารางปฏิทินตัวนี้นะครับ ก็สรุปได้เลยว่าพูดได้ง่ายนะครับ เรามี ห้า สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้น quest ที่เป็นสัปดาห์สัปดาห์น่ะเราทำได้ ห้า ครั้งนะครับ ไม่เหมือนกับเดือนที่แล้วเนาะ เดือนที่แล้วเรามี หก นะครับ แล้วก็ quest วันนะครับ สามสิบ วันนะครับ ก็ลดไปวันหนึ่งนะครับ หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ แต่มันเป็นปัญหาหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ในตารางต่อไปนะครับ อ่ะ โอเค ตารางนี้นะครับ นี่คือตารางสรุปรวมนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือนะครับ ตัว อี เอ็กซ์ พี รายวันนะครับ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบ นะครับ ตอนหนึ่ง quest นะครับ มีทั้งหมด สี่ quest นะครับ สาม ครั้งนะครับ สี่ quest ต่อหนึ่งหน้านะครับ refresh ได้ สาม ครั้งต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งวันนะครับ สี่คูณสามสิบสอง นะครับ แล้วก็ สามสิบ วันทั้งหมดก็คูณอีก สามสิบ นะครับ ทั้งหมดก็คือได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็ไปคูณ ยี่สิบ นะ ก็จะได้ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ อี เอ็กซ์ พี รายวันทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย ถ้าทำครบทุกวันนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมทำครบทุกวันนะครับ ไม่ได้ยากเกินไปนะ แต่ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ อ่ะรายสัปดาห์นะครับ มาดูรายสัปดาห์ต่อไปนะครับ รายสัปดาห์ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งอันนะครับ หกสิบ นะครับ ก็สัปดาห์หนึ่งนะครับ ก็จะได้ หก ครั้งนะครับทำได้ หก ครั้งนะครับ ห้า อาทิตย์นะครับ ห้า สัปดาห์เนาะ เดือนนี้นะครับ ก็จะเป็น สามสิบ นะครับ สามสิบ ครั้ง นะครับ รวมทั้งหมด หกสิบคูณสามสิบ ก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้ นั่นคือสัปดาห์นะนะครับ Quest Season นะครับ Quest Season สองร้อย ต่อ Quest นะครับ มีทั้งหมด หก Quest ทำเรียงกันลงมานะ อันนี้ต้องรีบทำนิดนึงนะครับ เพราะว่า ต้องปลดเรียงลำดับกันลงมานะครับ หก Quest Quest ละสองร้อย ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง เดือนนะ Quest ท้าดวลนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสามารถเก็บสะสม Quest ตัวนี้ได้นะครับ ก็ อี เอ็กซ์ พี สามร้อย ต่อ หนึ่ง Quest นะครับ มีทั้งหมด หก Quest นะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ฟรีๆนะครับ มาจากจดหมายนะครับ จดหมายอย่าลืมกดรับกันนะครับ อยู่ตรง ด้านล่าง นะครับ ด้านซ้ายล่างนะครับของหน้านะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับจำนวน ห้า ครั้งก็คือ ห้า สัปดาห์นะครับ เก็บได้ทุกสัปดาห์นะ ก็รวมทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ได้ฟรีๆอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ที่เราทำถ้าทำครบทุก ทุก quest เลยนะครับ ทุกวันนะฮะ เราก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่ะ งั้นเรามาดูตัว บัตรทั้ง สาม บัตรที่เราที่เราจะซื้อกันละกันนะ ก็อันนี้นะครับตารางเดิมนะนะครับ บัตรมี สาม อย่างนะครับ บัตรหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ บัตรเอ่อสี่แปดแปดแปดนะครับ กับบัตรหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้านะครับ ก็บัตร สาม ตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับผมขอพูด quick ๆแล้วกันนะครับ ก็คือมันจะอัพได้แค่เวลหนึ่งถึงสี่ หนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ โทษทีหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ จริงๆ อี เอ็กซ์ พี ที่ใช้อะมันใช้แค่ สามพันหกร้อย แค่นั้นเองนะครับ ก็เหลือๆนะครับ ตัวนี้น่าจะผ่านไปเนาะ นะครับ อ่าเรามาโฟกัสตัว บัตร สี่แปดแปดแปด นะครับ บัตรตัวนี้ เลเวลที่ต้องอัพนะครับ เจ็ดสิบเก้า เลเวลนะครับ แปดสิบลบหนึ่งนะ เริ่มที่หนึ่ง นะครับ แปดสิบลบหนึ่งนะครับ เราไม่ได้เริ่มที่ศูนย์นะ แปดสิบลบหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบเก้า เลเวลนะครับ คูณแต่ละเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี เท่ากันทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดจะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าลองมาเทียบกับตัว รวมก่อนหน้านี้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ อี เอ็กซ์ พี ที่เหลือนะครับ มันจะเหลือ เก้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับ ความหมายคือถ้าเราทำครบได้ทุก quest นะครับ เราครบแน่นอนนะครับ เหลือๆเลยตั้ง เก้าร้อย นะครับ เหลือๆเลยนะครับ ตั้ง เก้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สามารถทำได้นะครับ ถ้าเวลหนึ่งถึงแปดสิบ นะครับ แต่ว่ามีอุปสรรคอะไรเดี๋ยวพูดหลังจาก หลังจากบัตรตัว หมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ามาดูที่บัตร หมื่นเก้าพัน นะครับ บัตร หมื่นเก้าพัน อี เอ็กซ์ พี ที่จะอัพนะครับ ก็ลบไป ยี่สิบห้า นะ เพราะว่ามันเริ่มที่ ยี่สิบห้า ถึง แปดสิบ นะครับ ก็จะได้ ห้าสิบห้า เลเวลนะครับ อี เอ็กซ์ พี รวม แปดพันสองร้อย ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ อี พี เหลือๆ สี่พันห้าร้อย เลยนะครับ เหลือเยอะๆเลยนะครับ ถ้าใครมีเวลาน้อยนะครับ หรือว่าเป็นตัวรอง หรือว่าใดๆก็ตามนะครับ ก็ใช้บัตรตัวนี้ได้นะครับ เพิ่ม เพิ่มเพชรฟ้าเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้บัตร อี พี ตัวนี้นะครับ ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ นะครับ อ่า เรามาดูตัวบัตร สี่แปดแปดแปด นะครับ ผมสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ อี พี เราเหลือ เก้าร้อย นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผมประสบพบเจอปัญหานะครับ จากหลายๆคนในกลุ่ม ROX นะครับ ใน Facebook นะครับ ว่าเขาเจอ quest ท้าดวลนะครับ ที่มหาหินเลยนะครับ โหดหินมากๆนะครับ สอง quest นะครับ ก็คือ quest หนึ่งใน quest level นะครับ สมมุติว่าเขาเพิ่งขึ้นเลเวล หกสิบ นะครับ หกสิบเอ็ด แล้วให้เขาจบเลเวล แปดสิบ เอ้ยเขาจบเลเวล เจ็ดสิบ นะครับ สิบ เวลในเวลที่สูงๆนะครับ มันยากมากนะครับ วันหนึ่งมันไม่ได้ขึ้นหนึ่งเวลนะครับ บางทีมัน สี่ห้า วันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์ขึ้นหนึ่งเวลนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้แทบทำเป็นแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดทิ้งนะครับหนึ่ง quest quest ละสามร้อยนะครับ แล้วมี quest หนึ่งนะครับ เป็น quest ตี monster นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ถึงจริงๆ สมมุตินะฮะ เราตัดอีก quest หนึ่ง เราก็จะหายไปหกร้อยนะครับ กลับมาดูที่ตัว อี เอ็กซ์ พี ที่เหลือนะครับ เห็นไหมครับว่าเราเหลือ เก้าร้อย นะครับ เราสามารถตัด quest ท้าดวลออกไปได้ถึงสอง quest สาม quest ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าสาม quest เนี่ยมันจะพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ก็จริงๆมันก็จริงๆมันก็น่าจะทำได้หมดนะ เหลือแค่สอง quest คือ quest level กับ quest อ่ะ quest การ์ด quest การ์ดจริงๆก็น่าจะหมุนได้นะครับ ซื้อการ์ดเล็กๆมาหมุนได้นะครับ ก็ผมให้เต็มที่แค่สอง quest พอนะครับ สามารถตัดทิ้งได้สอง quest อ่ะนะครับ ตีเลยว่าสอง quest นะครับ เพราะฉะนั้นเราเหลือ อี พี อีกสามร้อยนะครับ ถ้าเราไม่ทำท้าดวลนะสอง quest จะเหลือ อี พี อีกสามร้อยนะครับ ทำแบบนั้นได้นะครับ ถ้าท้าดวลของคุณไม่พอนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าท้าดวลพอเนี่ยสบายเลยนะครับ คุณเหลือตั้งเก้าร้อยนะครับ ก็สามารถไม่ทำหนึ่ง quest ได้เลยนะครับ ในทุกวันนะครับ ไม่ทำหนึ่ง quest ก็จะเป็นเอ่อสามสิบคูณยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นหกร้อยนะครับ ยังเหลืออีกตั้งสามร้อยนะครับ ก็มันก็สามารถ flexible ได้นะครับ ก็คือไม่สามารถไม่ต้องไม่ต้องเข้มงวดมากในการทำทุกๆวันนะครับ ถ้าทำท้าดวลได้หมดนะครับ อ่า เป็นไงกันบ้างครับกับ Kingdom Pass เดือนกันยา สายคิ้วนะครับ สายน่ารัก costume น่ารักน่ารักแบบนี้ก็สะสมกันได้นะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์คิคุก็เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าสวยไม่สวยยังไงนะครับ หรือว่าตารางไม่ครบนะครับ ขาดตรงไหนนะครับ ให้ผมช่วยพูดช่วยอธิบายช่วยคิดคำนวณมาให้นะครับ ก็คอมเมนต์ได้หมดนะครับ ผมอ่าน ผมอ่านทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีเยอะนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Channel Khaotung Natang ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ